นี่นะครับเป็นคำมั่นสัญญาใจระหว่างสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มวิทยาลัยเทคนิคสายวังน้อยกับกลุ่มพนิชนอกสายวังน้อยนะครับตัวแทนโดยตั้มนะครับพนิชนอกแล้วก็เทนเทคนิคสองกลุ่มนี้ก่อนหน้านั้นก็มีปัญหากันมาตลอดนะครับวันนี้ เราคิดว่าจะจบกันไหม เราเคลียร์ลูกผู้ชายในช่างนะครับเป็นมิตรกันดีกว่านะครับมีอะไรพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเราใช้ถนนร่วมกันนะครับขอให้เราทั้งสองฝ่ายสัญญาใจร่วมกัน นะครับว่าจะไม่มีปัญหากันเกิดขึ้นอีก รับปากไหมครับตั้ม
ครับผม
เทนรับปากไหม นะครับอ่ะขยับขึ้นมาจับมือครับ ทั้งหมดเลยครับจับมือครับเป็นภาพที่สวยมากเลยนะครับ เราจะใช้ถนนเส้นเดียวกันไปพร้อมๆกันนะครับให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็รู้จักกันนี่หว่า นะครับ
FC กูเลยเพื่อน
โอเคนะ ครับก็อยากให้ทุกอย่างมันจบ ไปด้วยดีนะครับใช้ชีวิตนะครับในการเรียนมาเรียนให้ปลอดภัยให้มันอะไรครับไม่ต้องหวาดระแวงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เจอกันที่ปั๊มคาเทคใหม่ นะครับ โอเคนะ เราจะ ยุติความรุนแรงนะครับด้วยอะไรครับสักขีพยานเนี่ยป้ายสามป้ายนี้นะเราสัญญาต่อหน้าป้ายนี้ นะครับถ้าเกิดใครคิดทรยศกบฏคำพูด ถ้าจบแล้วไม่จบเนี่ยให้สามป้ายนี้พยานนะครับ
นอน
นะครับ
อ่านหนังสือพิมพ์ภาษาเพื่อ
ไม่รู้ว่าผมไม่อยากพูดอะไรต่อนะเพราะไม่อยากแช่งรู้สึกตัวเอง นะครับให้สามป้ายนี้เป็นพยานนะครับว่าเราจะยุตินะครับเลิกทุกอย่าง นะครับโอเคขอบคุณครับ